ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครั้งที่ 4 ของนายพงศ์พันธ์ แก่นนวลศรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ ประวัติส่วนตัว นายพงศ์พันธ์ แก่นนวลศรี เกิดเมื่อวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ 2525 ปัจจุบันอายุ 40 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะวิทยาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ประวัติการทำงาน บรรจุแต่งตั้งรับราชการครู เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนอนุบาลเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 1 ปฏิบัติหน้าที่การสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 24 คาบต่อสัปดาห์ ในรายวิชาสุขศึกษา วิชาพละศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ และกิจกรรมชุมนุม การปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ปฏิบัติการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/3 เป็นครูเวรประจำวันพุธ เป็นคณะทำงานโครงการพิเศษต่างๆ และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย แบบสรุปผลการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ด้านที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ด้านวินัยและการรักษาวินัย นายพงษ์พันธ์ได้ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบแบบแผน ข้อบังคับของโรงเรียน มาทำงานตรงเวลา เข้าสอนตรงเวลา และแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรม ได้ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี เช่น มีเมตตากรุณาต่อศิษย์ เอาใจใส่ดูแลช่วยเหลือศิษย์ ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี แต่งกายด้วยชุดผ้าไทย เคารพธงชาติ และร่วมพิธีกรรมหน้าเสาธงทุกเช้า ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพ รัก ศรัทธา เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดี มุ่งมั่นในการทำงาน ปฏิบัติงานต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมประชุมกับคณะครูอย่างสม่ำเสมอ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ ด้านการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ด้านจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน ด้านการพัฒนาตนเอง ได้มีการหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น และได้เข้าร่วมการอบรมออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 และเข้าร่วมประชุมการดำเนินงานต่างๆ อยู่เสมอ ด้านการทำงานเป็นทีม ได้มีการร่วมมือกับคณะครูในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน เช่น กิจกรรมการพัฒนาทักษะอาชีพผู้เรียน และการทำดินปลูกต้นไม้ และทำกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ไม่ละทิ้งงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียน และประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ เช่น การใช้กลุ่มไลน์ในการทำงาน และเก็บข้อมูลนักเรียนในด้านต่างๆ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง